เนี่ยมัน แล้วอีกอีกอุบัติเหตุอีกอย่างหนึ่งมีอีกอย่าง เดิน เดินไปที่ไอ หาปลานี่แหละหาปลาที่ฝายนี่เนี่ย มันลื่นตะไคร่น้ำเยอะ เท้าลอยเลย พอเหยียบไปมันลื่นเท้าลอยขึ้นฟ้า หลังกระแทก ลงกับพื้นปูนที่นะที่ฝายนั่นแหละ แล้วก็หัวก็ฟาดลงไปที่ปูนอีกทีหนึ่งโอ้วันนั้นนะถ้าไม่มีหมวกกันน็อกนะคิดว่าหัวคงจะ แตกเลือด นองไปแล้วนะไม่น่ารอดกันดูแล้วเพราะมันแรงมากแค่ลื่นเนี่ยเพราะเราเล่นสเก็ตไม่เป็นด้วยไง ไม่เคยเคยฝึกแล้วมันเล่นไม่ได้ ฝึกแล้วมันก็ล้มล้ม เท้าลอยเลยนะพอเหยียบ เหยียบกับตะไคร่น้ำ ลื่นเท้าลอยขึ้นฟ้าหลังกระแทกลงมา กับปูนแล้วก็พอกระแทกลง หัวไอ้ด้านด้านหัวเนี่ยมันมันก็ตวัดนะ ตวัด จากจากช่วงลงคิดดูเหมือนกับเราก้มหัวอยู่เงี้ยแล้วก็หงายไปข้างหลังเนี่ยเพราะ ไอ้หัวเนี่ยมันสะบัด สะบัดตวัดไปด้านหลังไอ้แล้วก็ทางด้านท้ายทอยทั้งหัวด้านหลังเนี่ยถ้าไปเนี่ยจนไปถึงท้ายทอย หัวฟาด นะด้านหลังด้านหลังไม่ใช่ทางหน้าผากนะตรงข้ามกับหน้าผากนะด้านหลัง ฟาดลงไปเงี้ย ไอ้แรงเหวี่ยงแรงเหวี่ยงที่ว่ามัน เท้าลอยขึ้นหลังก็แทก แทกแล้วหัวฟาดลงกับพื้นเงี้ยแรงขนาดไหนก็ดูมันแรงมากนะ ดีมีหมวกกันน็อกอ่ะวันนั้นดังขนาดหมวกกันน็อกยังมึนอ่ะเรายังมึนหัว พูดง่ายๆล้าวอ่ะหมวกกันน็อกล้าวอ่ะ แบบออกเหมือนจะตีจะแตกๆเลยทำไมหมวกกันน็อกอ่ะมันเป็น เกือบแตกก็ได้